ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดตัวเลขลับผู้ใช้จริงสนามบินเตโช รวม สอง เดือนไม่ถึง หนึ่งแสนคน นักวิเคราะห์ต่างชาติเชื่อผลกระทบจากไทยปิดด่าน พังไม่เป็นชิ้นดีนะคะสำหรับสนามบินนานาชาติเตโชของกัมพูชา มีการเปิดเผยตัวเลขค่ะ พบว่า สอง เดือนที่ผ่านมามีผู้ใช้งานจริงไม่ถึง หนึ่งแสนคน สนามบินเตโชของกัมพูชาที่ลงทุนมหาศาลกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งกัมพูชาเนี่ยก็เตรียมจะดันสนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินแห่งภูมิภาค หรือเอาง่ายๆก็คือตั้งเป้าไว้ว่ายิ่งใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเลยล่ะค่ะ แต่นั่นก็คงเป็นได้แค่ฝันไปแล้วนะคะ เพราะว่าเมืองเขมรเนี่ยพอส่างเมามาเจอกับตัวเลขจริงนะคะ ทำเอาช็อกไปเลย ล่าสุดทางด้านของเพจ Facebook คัดข่าวค่ะ ก็เปิดเผยตัวเลขที่คนกัมพูชาพยายามจะปกปิด เพราะน่าจะอับอายที่อุตส่าห์คุยเอาไว้เยอะค่ะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าตัวเลขนั้นไม่เคยหลอกใครนะคะ สนามบินเตโชใกล้พินาศจริงๆแล้ว โดยได้ให้รายละเอียดบอกว่ากัมพูชาบินไม่สุดฟ้า สนามบิน สาม แห่งรับ ห้าจุดหก ล้านคนสนามบินเตโชว่างเปล่าฝันค้างจนอาจจะกลายเป็นหลุมหนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ พนมเปญกัมพูชาประกาศตัวเลขผู้โดยสารสุดปัง ห้าจุดหกหก ล้านคนในรอบ สิบ เดือนแรก ปีนี้โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วน่ายินดีค่ะ แต่มองลึกแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ยอดนี้ไม่ได้เพียงพอสำหรับสนามบินความหวังของชาติอย่างเตโช International Airport นะคะ หรือ ที ไอ เอ เพราะสนามบินใหม่เอี่ยมราคา หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นั้น เปิดมาได้ สอง เดือน แต่ว่ายังว่างกว่าห้างตอนตีสามค่ะ รับแค่เที่ยวบินทดสอบประปราย ผู้โดยสารจริงยังไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ สรุปง่ายๆก็คือสนามบินเล็กโตแต่ว่าสนามบินใหญ่โคม่า ตัวเลข เอส เอส ซี เอ ดูสวยนะคะ เที่ยวบินรวมเนี่ยโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ สายการบินเพิ่มอีก ห้า เจ้า แต่ว่ายอดรวม สาม สนามบินก็คือพนมเปญ เสียมราฐ แล้วก็สีหนุวิลเนี่ย ยังห่างไกลจุดคุ้มทุนของเตโชที่ตั้งเป้าไว้ สิบสาม ล้านคนต่อปี ไปแบบชนิดที่ต้องอุทานว่าพี่คะเป้าเยอะไปไหมปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรค่ะ หลังวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา นักท่องเที่ยวไทยที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของเขมรก็หายวับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่งผลให้ทัวร์หดนะคะ รายได้ก็ดิ่งครึ่งประเทศสะเทือนค่ะ แต่ว่าเตโชเนี่ยกลับต้องยืนเดี่ยวริมทุ่งนาพร้อมรันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตรนะคะ รอ เอ สามแปดศูนย์ มาจอด ซึ่งตอนนี้มีแค่ลมหนาวบินผ่านเท่านั้น แม้ฮุนมาเนตจะขายฝันว่าเตโชคือประตูสู่อาเซียน แต่ผู้โดยสารไม่มาค่ะ ก็เหมือนเปิดงานศิลป์ใหญ่สุดปังอาคารสวยงาม แต่ไม่มีใครแวะมาเยือน นักวิเคราะห์ท้องถิ่นรวมถึงนานาชาติก็เริ่มมองเหมือนกันค่ะว่าโครงการภูมิใจแห่งชาติอาจจะเป็นภาระหนี้เสียของประเทศ เพราะ โอ ซี ไอ ซี หรือทุนจีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบกรับความเสี่ยงไปเต็มๆ หากยอดผู้โดยสารไม่โตตามที่เป้าโม้เอาไว้ สุดท้ายรัฐบาลอาจจะโดนแรงดึงเศรษฐกิจไปเต็มๆแบบไม่ตั้งใจ ฝั่งจีนที่ผลักดันหนักก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คเชิงอิทธิพลที่ปักกิ่งวาดหวังเอาไว้ แต่ว่าถ้ายอดผู้โดยสารยึกยักแบบนี้ปักกิ่งก็มีสิทธิ์ต้องมองบนใส่เหมือนกัน ตอนนี้เลยมีคำถามเดียวที่สะเทือนน่านฟ้าค่ะ กัมพูชาจะบินทะยานผ่านเตโชได้จริง หรือสนามบิน หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นี้จะกลายเป็นรันเวย์สู่วิกฤตหนี้ที่รัฐบาลต้องมาดับไฟกันยาวๆ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ